สวัสดีค่ะเพื่อนๆดุษณีสปาชาแนลนะคะชวนเพื่อนๆมากินข้าวเช้าด้วยกัน ก้อยเห็ดปวกค่ะ ขัวลาบกินบ่เบิดแต่เมื่อวานนี้นะคะ พร้อมข้าวเหนียว นะคะมาเด้อมาเด้อ อ่า ก้อยเห็ดปวก ต้มผัก ต้มบวบนะคะ มาค่ะมา ก็จะมีหอมแดง ใบสะระแหน่ ต้นหอมผักชีข้าวคั่วเท่านี้แหละครับเป็นวัตถุ ที่มักก้อยใครชอบ ก็บีบน้ำมะนาวลง ถ้าไผบ่มัก ก็บ่ต้องใส่มะนาวปกติแล้วผู้เฒ่าบ้านนอกเฮาบ่ใส่บักนาวแต่ว่า พี่ดุษณีนี่มักใส่ ออกเปรี้ยวนิดๆหนึ่ง มาเด้อมาเด้อมากินนำกันค่ะท่ามกลางกับสายฝนดูสินะฝนตก อืม ตกเมื่อคืนนี้ ทั้งคืนตกอย่างแรงด้วยแล้วก็มาหยุดช่วงตีสี่ มาเริ่มตกใหม่ตอนนี้โอ้ย จังได ลูกเล็กเด็กแดงจะไปโรงเรียนทันโรงเรียนได้ไหมเนี่ยพี่น้อง อืม ข้าวเหนียวกะ หนึ่งไม่ไหม้ค่ะห่อนๆมาเด้อมาเด้อมากินนำกัน อึดหอดเด้อสุผู้สุคน อ่ะ มากินกับข้าวเช้ากับแม่ดุษณีสปาชาแนลนะคะเดี๋ยวปิดไว้ก่อนถาคุณป้าเพิ่นก่อน ทำเสร็จแล้วก็รอคุณป้า ฝนก็ตกเฮ็ดจั่งใดได้พี่น้องเอ้ยธรรมชาติเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องบ่ว่าสิมาอั่นชมช่องคนเมืองยศ เอฟ ซี ดุษณีสปาชาแนลหรือว่าช่องดุษณีสปาชาแนลก็ขอขอบคุณ ม่วนๆไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ฝนก็ตกพำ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  เห็นเม็ดฝนตกแล้วบ่หยุดบ่หย่อนก็รู้สึก ยุงก็ชุมดูแลสุขภาพด้วยเด้อโดยบรรดาล โดยบรรดา เพื่อนๆแม่ๆสวนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์เนาะวันที่ยี่สิบเก้า จันทร์ที่ยี่สิบเก้า ขอให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะเด้อผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้ขอให้เงินทองงอกออกเงยออกมาเหมือนกันกระดอกเห็ด ก้อยเห็ดปวกค่ะหรือว่ายำเห็ดปวกนะคะนี่แหละยำอีสานจะเป็นแบบนี้นะใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่น ต้นหอมผักชีขาดไม่ได้ก็คือหอมแดงนะคะ โอเคเด้อขอบคุณหลายๆค่ะเพื่อนๆน้องๆ ที่มากินข้าว แต่ว่าซุปเห็ดก็บ่แม่นก้อยหรือว่ายำ ยำเห็ดยำเห็ดนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ